เรากำลังพูดถึงเรื่องของสถานการณ์นะคะวิกฤตของศรีลังกานะคะที่หลายคนก็ติดตามมันมาตั้งแต่เดือนมีนาคม
ครับ
สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะครุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆจนล่าสุดนี้ชาวศรีลังกาเองก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นั่น
ชุมนุม
ชุมนุมกันอยู่
ประกาศเคอร์ฟิวแล้ว
อ่า
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว
ใช่
ก็ยังไม่ยอม
ยังไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดไม่ยอมนะครับแล้วทีนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าคำถามเนี่ยหลายคนถามว่าแล้วเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอย่างที่ผมเล่าเกริ่นมานะครับแล้ว
อืม อืม
หลายฝ่ายประชาชนคนศรีลังกาเนี่ยเขาบอกว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตระกูลราชปักษา
อ่า
เกิดขึ้นจากตระกูลราชปักษาแต่ คนศรีลังกานั้นมองเห็นต่างกับทางด้านแอนโทนีบลิงเคน
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมามาที่บ้านเราเนี่ยมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่บ้านเราบอกว่าสถานการณ์ศรีลังกาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดเพราะเพราะอะไรนะ
เพราะรัสเซีย
เกิดขึ้นเพราะปูติน
เพราะปูตินเพราะว่าเรเมปูตินเนี่ยมันมีการปฏิบัติการแบบนี้ทำให้ศรีลังกาได้รับผลกระทบด้วยขาดแคลนพลังงานขาดแคลนอาหารต่างๆวิกฤตต่างๆแล้วยังออกมาเรียกร้องนะบอกว่าถ้าเกิดมีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะมาจากทางด้านของชุดใหม่หรือจะเป็นรัฐบาลรัฐบาลปัจจุบันชุดเก่าก็ตามอยากที่จะให้มีการแก้ปัญหาเรื่องของวิกฤตที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ก็นี่แหละค่ะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโยงไปที่รัสเซียตลอดโยงไปที่ปูตินตลอด
อ่า ครับ อืม ครับ คือตอนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็
ปูติน
โยนไปให้ปูตินก่อนนะรับ่ไปก่อน
ใช อ่า
แต่ว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยคุณผู้ชม คนศรีลังกาเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากตระกูลราชปักษา
อืม
เป็นแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมจะค่อยๆไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่คือผมผมตอบไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
แต่คนศรีลังกาเขาบอกแบบนั้น
ค่ะ
ผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลราชปักษาว่าเขาทำอะไรเอาไว้ให้กับศรีลังกาทำไมคนศรีลังกาถึงชี้ว่านี่แหละตัวปัญหาของศรีลังกา
อืม เป็นเพราะ อ๋อ อ๋อ
คือมันมีคำกล่าวเหมือนแบบติดตลกนะคุณผู้ชมว่า มันมีคนคนจีนเนี่ยไปที่ศรีลังกา
ค่ะ
แล้วก็ไปติดต่องานไปติดต่อซื้อขายทำโน่นทำนี่เนี่ย แล้วไปที่ไหนเนี่ยก็เจอแต่ราชปักษา เขาก็เลยถามว่าอ้าวศรีลังกาเนี่ยมันมีตระกูลเดียวเหรอ
อืม
มันมีแต่ตระกูลราชปักษาเหรอ
อ่า
ทำไมไปที่ไหนเจอแต่ราชปักษา
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะนั่นหมายความว่าไปที่หน่วยงานไหนหน่วยงานไหนไปติดต่อกับใครเนี่ยก็นามสกุลราชปักษาหมดเลย
อืม อืม
ทีนี้เรารู้จักราชปักษาอยู่เนี่ยคือสองคน
ค่ะ
มหินทราราชปักษาคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีกับโกตาพยาราชปักษาคนที่เป็นประธานาธิบดีผมจะเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือตระกูลราชปักษานั้นเข้ามาทางการเมืองเนี่ยเมื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนที่ได้รับเลือกเข้ามาสู่การเมืองนั้นก็คือทางด้านมหินทราราชปักษา คนที่เป็นนายกล่าสุดนี่แหละ
ค่ะ
นะครับมหินทราใช่
ที่ออกไปเออ
มหินทราราชปักษา
อืม
ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือเมื่อ
ห้าสิบ
ห้า ห้าสิบ
อ่าห้าสิบปี
ห้าสิบห้า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่มันหนึ่งเออห้าสิบสองปี
สอง สองพันยี่สิบสองอืม
ห้าสิบสองปี ห้าสิบสองปีที่แล้ว คือก่อนหน้านี้ตระกูลราชปักษานั้นเนี่ยเป็นตระกูลที่เรียกว่าเป็นเจ้าของที่ดิน ก็คือเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมือง
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเอาละมหินทราราชปักษาก็สมัคร
เป็นสส
สสได้รับเลือกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นเนี่ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ น้องอ่าพี่ชายของมหินทรา ชื่อว่าชามานราชปักษาก็ลงสมัครสส
อืม
อีกสิบปีถัดมานะ
ค่ะ
ก็ได้รับเลือกอีกก็ได้รับเลือกมาสองคนแล้วนะ
อ่า
ราชปักษามาสองคนแล้ว มหินทราราชปักษาเนี่ยหลังจากที่เป็นสสเนี่ยปรากฏว่าคะแนนนิยมสูงขึ้นเพราะเป็นคนที่มีบทบาทในการไปเจรจาในการที่ไปหยุดเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องของการสู้รบในประเทศ
ค่ะ
คือทำให้ความสงบมันเกิดขึ้นในประเทศ
อืม
จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยนะฮะมหินทราราชปักษาเนี่ยได้นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะ เพราะว่าตัวเองใกล้ชิดกับคนที่มันอยู่ในระดับล่างที่ไปเคลียร์เรื่องความขัดแย้งอ่ะนั่นคือมันคนระดับล่างคนแรงงานไง
อืม ค่ะ ได้รับความนิยมด้วยนะอ่า
ได้รับความนิยมด้วยก็เลยได้นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับตอนนั้นเนี่ยภายใต้การนำของประธานาธิบดีจันทริกากุมารตุงคะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในปีหนึ่งพันอ่าในปี สองพันสี่
ค่ะ
สองพันสี่ สิบปีถัดมา
อืม
นั่งเป็นนายกรัฐมนตรี ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกอยู่ปีเดียวลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
อ๋อ
มหินทราราชปักษาเนี่ยลงชิงตำแหน่งนายประธานาธิบดีในปี สองพันห้า แล้วได้รับเลือก
ค่ะ อืม
ชนะ นั่งเป็นประธานาธิบดีสองสมัย
ค่ะ
สมัยละห้าปีสองสมัยคือสิบปีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนั่งได้สูงสุดแค่สองสมัย
อืม
ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึงปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นประธานาธิบดีแล้ว คิดดูดิว่าเป็นสส หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบจนถึงปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า มาเป็น
นี่มันยาวนานนะเออยาวนานมาก
ยาวนานมาก มาเป็นประธานาธิบดีพอมาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ยนะครับเขาเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะ แก้ปัญหาเรื่องของเชื้อชาติแก้ปัญหาเรื่องของกลุ่มกบฏพยัคฆ์ทมิฬ คะแนนนิยมก็พุ่งสูงแต่ตัวเองเป็นประธานาธิบดีต่อไม่ได้แล้ว
อืม
ทำยังไงทีนี้ ก็ไปเอาน้องชายมา
ก็คือโกตาพยาราชปักษา
โกตาพยาราชปักษานะครับเข้ามาสู่วงการแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยมีเครือญาติเนี่ยไปนั่งเป็นตำแหน่งสูงๆในกระทรวงต่างๆหมดแล้ว นะครับก็เอาโกตาพยาราชปักษาเนี่ยมาเล่นการเมืองอีกโกตาพยาราชปักษา
อืม ค่ะ
ก็ มาเป็นประธานาธิบดี
อืม
ตัวเองไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้น้องเป็นประธานาธิบดีตัวเองนั่งประธานาธิบดีไม่ได้แล้วก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม แต่ก็ยังอยู่เนี่ย ยังอยู่ในเครือเนี่ยเออ
ก็อยู่ในวงการ คือเขาเนี่ยเขา สิ้นไปหนึ่งสมัย
ค่ะ
ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ไปเนี่ยคือถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย นะก็คือหายไปหนึ่งสมัย
อืม
หายไปหนึ่งสมัยเพราะว่าแพ้การเลือกตั้งแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือ สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะฮะ สองพันยี่สิบสอง ก็นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เห็นไหมฮะ
อา โอ้โฮ
ก็เนี่ย ก็ ก็วนเวียนอยู่แบบนี้วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่พอนะครับที่หลายคนนั้นบอกว่าตระกูลราชปักษานั้นเนี่ยเข้ามามีบทบาทเข้ามามีอำนาจจนทำให้ปัญหาเนี่ยมันบานปลายมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
มากมายถามว่าทำไมถึงเกิดการคอร์รัปชันมากมายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการเข้ามาเป็นผู้นำการเข้ามาเล่นการเมืองของตระกูลนี้เนี่ยมหินทราราชปักษาเป็นประธานาธิบดี สองพันห้า ถึง สองพันสิบห้า เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย สองพันสี่ ถึง สองพันห้า
ค่ะ
นะครับก่อนเป็นไปเป็นประธานาธิบดีหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันสิบแปด ตัวเองก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีพอ สองพันสิบเก้า เนี่ยมาเป็นนายก อีกสองพันสิบเก้า
อืม
ถึง สองพันยี่สิบสอง แล้วน้องชายเนี่ยโกตาบยาราชปักษาเนี่ยก็มาเป็นประธานาธิบดีมีชามานราชปักษานะชามานราชปักษาเนี่ยเป็นสส หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะที่มาคู่กันแรกๆอืม
นะฮะ มาคู่กันแรกๆแล้วพอปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ชามานราชปักษาเนี่ยไปนั่งเป็นรัฐมนตรีชลประทาน การชลประทาน
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะ อีกคนหนึ่งบราซิลราชปักษาคนนี้เพิ่งได้ยินใช่ไหม
ที่
หนีออกนอกประเทศไปเหมือนกัน
นี่ ที่จะหนีเหมือนกัน เออ แล้วก็ไปแล้วด้วย
เออ ไปแล้วด้วยเนี่ยบราซิลราชปักษาเนี่ยก็เป็นน้องของทางด้าน มหินทราราชปักษา คือตระกูลนี้นะมีสี่คน
แล้วก็มานั่งตำแหน่งในการเมืองหมดเลย
บราซิลราชปักษาเป็นรัฐมนตรีคลังฮะ
อา
เป็นรัฐมนตรีคลังเห็นไหมฮะ
ค่ะค่ะ
คือ ประธานาธิบดีโกตาพยาราชปักษา
อืม
นายกรัฐมนตรีมหินทราราชปักษารัฐมนตรีชลประทานชามานราชปักษารัฐมนตรีคลังบราซิลราชปักษา
อืม
ไม่พอนะฮะยังมีอีกนะฮะโยสิทา เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่สำนักนายกรัฐมนตรีโยสิทาเป็นใครเป็นลูกชายของมหินทราราชปักษา
อืม
คือดูแลสำนักนายก
ก็เอา ค่ะ
ดูแลสำนักนายก
เอาลูกมานั่งเลย
เอาลูกมานั่งดูแลเจ้าหน้าที่ในสำนักนายกทั้งหมด
อืม
เอาลูกชายมานั่ง
ค่ะ
ไม่พอครับ นามานราชปักษาครับ เป็นลูกชายของมหินทราราชปักษา คนนี้เป็นรัฐมนตรีกีฬาที่ลาออกในช่วงแรกที่โดนประท้วงไง
ที่พร้อมกับมหินทราเนี่ย พร้อมกับพ่อเลย
เออ ไปกับพ่อเนี่ยลาออก
อา ค่ะ
เป็นลูกเห็นไหมเป็นรัฐมนตรีกีฬา
อืม
นอกจากนั้นครับ ชามานเนี่ยมีลูกชาย ลูกชายของชามานชามานนั่งรัฐมนตรีชลประทานใช่ไหมฮะลูกชายเป็นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
เออ
และการประมง ชื่อว่าชาชินทรา
อืม ค่ะ
ราชปักษา
เออ
เห็นไหมฮะ
ทั้งพี่น้องทั้งลูกก็มาอยู่ในแวดวงการเมืองทั้งหมด
คืออยู่ในรัฐบาลทั้งหมดเลย
เออ
ไอ้นี่แค่ ในรัฐบาลนะ
ค่ะ
แล้วในที่เป็นข้าราชการต่างๆเนี่ย ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยตระกูลราชปักษา
อืม อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้แหละมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเราเราไม่รู้หรอกว่าทุจริตคอร์รัปชันจริงหรือไม่แต่วันที่ประชาชนไปไล่เนี่ยนะครับตัวโกตาพยาราชปักษาทำเนียบรัฐบาลทำเนียบประธานาธิบดีเต็มไปด้วยรถ
ค่ะ ใช
เห็นไหมฮะ
่
แล้วก็ขนกระเป๋าเนี่ยที่ขนขึ้นเรือที่บอกจะหนีไปต่างประเทศ
อ่า
เต็มไปหมด ชาวชาวบ้านไปอยู่ในทำเนียบเนี่ยที่ไปรื้อเอาเงินเอาทองมัน
ไปเจอเงินก้อนโอ้โหแบบเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากอืม
นะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าทิ้งกระเป๋าเงินทิ้งไว้เนี่ยเยอะมหาศาลเลย
ค่ะ
อันนี้เอามาจากไหนไม่รู้
อ่า
นะใช่ที่บอกว่าคอร์รัปชันมาหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่เป็นข้อมูลที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจกันว่าศรีลังกาพังเพราะราชปักษาหรือพังเพราะปูตินแบบที่
อืม ค่ะ จ้ะ ที่อันนี้บินคลินบอกเออ
เออนะก็หาคำตอบได้หรือยังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับก็เอามาฝากเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของศรีลังกาจะได้รู้จะได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมาถึงจุดที่ผู้นำต้องหนีไปต่างประเทศครับ
ค่ะ เอาละค่ะนี่คือผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมติดตามกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ